สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเงาชีวิตค่ะ คุณผู้ชมคะความจนมันน่ากลัวนะคะ จนทำให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไม่เคยย่อท้อ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณบีกันต่อค่ะ คุณบีเป็นหญิงแกร่งนักสู้นะคะ สู้ทุกอย่างเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้สบาย โดยเฉพาะผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าแม่ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับธุรกิจที่คุณบีเริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือธุรกิจพรีเวดดิ้งรวมไปถึงธุรกิจอื่น ๆ ที่น่าสนใจของผู้หญิงที่ชื่อกาญจนาศรีเตชะค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งธุรกิจของคุณบีนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เรื่องราวของการเปิด Wedding Studio หรือว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
อาจจะเป็น Wedding Planner ด้วยหรือว่า ธุรกิจ Organize อย่างนี้ก็พูดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณบีเริ่มสนใจธุรกิจตัวนี้ยังไงคะ
มีเพื่อนที่เป็นกระเทยอะค่ะเขาก็เลยแนะนำบอกว่าพี่บีมันมีธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจ
ค่ะ
wedding
อือฮึ
คือ wedding คืออะไรอะบีก็ยังไม่รู้ว่า wedding เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
เป็นธุรกิจ wedding พี่คือการจัดงานแต่งงานมีชุดมีเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเขาก็อธิบายไปแล้วมันจะทำยังไงมันได้เงินเยอะไหมเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่หาเงินได้พี่เห็นคนที่ทำ
อือฮึ
wedding ไหมมีแต่คนรวยๆทั้งนั้น
อือฮึ
บีก็เลยมานั่งคิดอ๋อฉันอยากรวย
ค่ะ
คือฉันอยากรวยในใจอยู่แล้ว ก็เลยมา
ค่ะ
ศึกษาน้องเขาบอกว่าถ้างั้นพี่ไปดูผมทำอยู่ที่ขอนแก่นพี่ไปดูบีไปดู2ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ดูการปิดเคสเขาเขาบอกว่าพี่บีนั่งดูนะผมปิดเคสให้ฟังเราก็นั่งดูศึกษาว่าเขาปิดเคสกับคู่บ่าวสาวยังไงโหเขาปิดใช้เวลา20นาทีเขาได้เงิน
ค่ะ อือฮึ
350,000
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมมันง่ายอย่างนี้ลูกค้าวางเงินปุ๊บแล้วก็ออกพรีเวดดิ้งเขายกกองกันตอนนั้นบีก็ยังไม่รู้ก็
ค่ะ ค่ะ
เขายกกองกันเขาออกไปถ่ายรูปกัน
อือฮึ
ก็ออกไปตามเขาก็มีสอน โพสท่าจับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นเขาทำปุ๊บเขาถ่ายพรีเวดดิ้งได้ 30,000 40,000 แป๊บเดียว1 วัน
ค่ะ ค่ะ
เราไดผมเรานวดตัวเราได้หลักร้อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มมองธุรกิจนี้ค่ะ
เริ่มมองค่ะดู2ครั้งคุณโอแต่ก็มานั่งคิดว่า
ค่ะ
ไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องศึกษาไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามไม่ว่าบีจะทำสปาบีก็ศึกษาเองทำเรียนรู้หาประสบการณ์
ค่ะ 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 อือฮึ
เราทำ wedding ถ้าเราอยากจะทำมันจริงเราก็เรียนรู้ศึกษาบีก็เลยมาเปิดอยู่ตรงหัวมุมตรงข้ามร้านทองเจ๊ตุ้ย
ค่ะ
เปิดครั้งแรกก็ลองผิดลองถูกด้วยที่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
อืม ค่ะ อือฮึ
ธุรกิจนี้ทีนี้ได้พึ่งคนอื่น
ค่ะ
มันต่างกับธุรกิจ เสริมความงามของบี
ค่ะ
สปาตัวนั้นคือเราทำเป็นเราเก่ง
อือฮึ
เราเทรนคนอื่นได้แต่พอมาธุรกิจนี้เราต้องพึ่งคนอื่นเพราะเราค่ะเราต้องเรียนรู้เราพึ่งในที่นี้คือคุณจะต้องแต่งหน้าใช่ไหมให้เจ้าสาวเป็นจัดงานเป็นเสื้อผ้าหน้าผมชุดผ้าต้องดูให้เป็นอันไหนผ้ายกอันไหนผ้าไม่ยกยกยังไงผ้ายังไงคือเราดูไม่เป็น
ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะมันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเราเลยเราต้องเรียนรู้จากเขาทีเนี้ยเราจะต้องเหมือนกับมานับหนึ่งใหม่อะค่ะ
อือฮึ
มาเรียนรู้เขาสอนบางทีมันก็มีคนไม่ว่าทุกธุรกิจนะคะมีคนทั้งรักทั้ง
ค่ะ
ไม่รักชอบไม่ชอบเรา
ชอบไม่ชอบเรา ค่ะ
เราก็ทั้งโดนหลอกบ้าง มันก็ไปซื้อผ้าที่แพงที่มันไม่ใช่ผ้าของแท้อะไรเงี้ยไปซื้อชุดราตรีที่มันแพงคือตอนนั้นก็ต้องลองแต่เราอยากเรียนรู้
ค่ะ
เมื่อเราไปลองผิดลองถูกเราถึงจะได้เก่ง
ค่ะ
เมื่อเราลองตรงนั้นมาปุ๊บแล้วก็ทำให้บีเริ่มรู้อะไรมากขึ้นก็เลยมาทำ wedding แบบครบวงจรเหมือนกับสปาคือคำว่าครบวงจรคือยังไง
อืม ค่ะ
ไม่เอาแค่ถ่ายรูปให้บ่าวสาว
ค่ะ
บีก็รับจัดงานด้วย
อืม
รับทุกอย่างที่เป็นงานแต่งงานหนึ่งงานไม่ว่าจะเวทีดนตรีเครื่องเสียงอาหารบีทำหมดเลยคือคุณเดินเข้ามาร้านฉันคือ one stop service คือจบทุกอย่าง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ครบจบตรงนั้นเลยค่ะ
ทุกอย่าง ค่ะคุณบีเริ่มทำมาจะ
ในนั้น
กับธุรกิจ wedding เนี่ย
ค่ะ
จนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
บีทำมาเข้า7ปีนี้ค่ะ
ค่ะ
เข้ามา7ปีนี้ เดือนแรกในการทำขนาดไม่รู้ ในสายงาน wedding มากเลยนะคะคือโอ้คือวันแรกบีสามารถทำเงินและปิดเคสได้700,000
ค่ะ
บาท
อืมค่ะ
กับธุรกิจเวดดิ้ง
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ที่สุดเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ที่สุดเลยบีลงทุนไป
ค่ะ
น่าจะประมาณซื้อเสื้อผ้าน่าจะประมาณ700,000
ค่ะ ค่ะ
700,000กับการตกแต่งร้านด้วย
ค่ะ
เดือนแรกอ่ะบีปิดเคสแล้วก็หาตอนนั้นถ่ายพรีเวดดิ้งมันก็ยังราคาสูงอยู่มันทำราคาได้ด้วยมากกว่าสมัยนี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้700,000 บาทในเดือนแรกคือดีใจ ไม่รู้จะ ทำท่าไหนคือแบบ เหมือนกับโอ้ฉัน
เหมือนเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะ กับธุรกิจนี้เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้มากกว่านี้นะมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบไม่ชอบเหมือนที่บีว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
กับบางทีเราทำให้กับเจ้าสาวเราต้องศึกษาให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ
เราถึงมาเปิดใช่ไหมคะแต่บีเปิดพร้อมกับเรียนรู้ไปด้วย
ค่ะ อืม มีเคยมีปัญหาจนรู้สึกท้อไหม
มีค่ะ
จนรู้สึกว่า <tsk> เราคงไปไม่ได้แล้วแหละกับธุรกิจนี้อยากจะหยุด
ค่ะ
เคยไหมคะคุณบีคะ
เคยค่ะ
ค่ะ
ด้วยที่ประสบการณ์ตรงนี้อะค่ะที่เรา
ค่ะ
มาเรียนรู้ไปพร้อมกับการเปิดร้าน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ว่าใครจะทำธุรกิจคุณต้องรู้ก่อนคุณถึงมาเปิด
ค่ะ อือฮึ
แต่ด้วยบีมาเรียนรู้พร้อมกับเปิด
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ปัญหามันเกิดลูกค้าบางคนชอบบางคนไม่ชอบเพราะว่าเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเขา
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ทำได้เต็มที่ มันเลยทำให้คือถ้าย้อนเวลาได้บีก็อยากจะกลับไปเรียนรู้ให้เต็มที่ค่อยมาเปิดนะคะแต่ณตอนนั้นคือเราทำแล้วเราจะต้องทำยังไงให้ธุรกิจเราสำเร็จ
อืม ค่ะ
บางทีเราโดนลูกค้า complain มาท้อ
ค่ะ ค่ะ
ร้องไห้
ค่ะ
กลับมาร้องไห้ฟูมฟายคือแบบ
ค่ะ
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมคือมันจะมีคำถามเข้ามา
อือฮึ
มันก็ถึงกับท้อจนแบบว่าฉันจะลุกขึ้นมาสู้มันไหวไหม
ผ่านวันคืนวัน ผ่านวันเวลา ที่มีหนึ่งวันเท่ากัน ผ่านวันสมหวัง ผ่านวันที่ร้องไห้ ที่มีหนึ่งวันเท่ากั น ผ่านวันที่เข้มแข็ง ผ่านวันที่อ่อนแอ ที่มีหนึ่งวันเท่ากัน
แล้วอะไรทำให้คุณบี สู้มาจนถึงทุกวันนี้คะกำลังใจในส่วนไหนที่เข้ามา support จิตใจเรา
มันก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนที่ไม่ชอบและในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่ชอบเรา
คนที่ชอบเราที่สนับสนุนแล้วก็ผลักดันเรา
ใช่ค่ะลูกค้ากับคอมเมนต์ลูกค้าที่ดีๆมันก็มีเข้ามาพร้อมกับทั้งดีไม่ดี
อืม ค่ะ
สิ่งดีๆตรงนั้นมันก็เยอะ
ค่ะ
ที่เป็นแรงผลักดันให้กับเราว่าเขาชอบเรานะยังมีอีกหลายคู่ที่ชอบเรา
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าไม่ว่าธุรกิจอะไรมันก็ต้องมีที่ชอบและไม่ชอบเราแต่มันยังมีอีกหลายคู่เราต้องลุกตอนนั้นก็บอกว่าเราล้มนะวันนี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราล้มได้กับความรู้สึกแย่ๆเราแต่เราต้องลุกให้เร็วบีก็บอกกับตัวเองว่าบีต้องลุกให้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
ลุกมาสู้กับมันให้เร็วเมื่อเรารู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหน
ค่ะ
เรารีบมาสู้แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขในส่วนนั้นบีก็เลยฮึดขึ้นมาใหม่ก็เริ่มเรียนรู้เริ่มไปเรียนในสิ่งที่เรายังไม่รู้อย่างเช่นจัดดอกไม้ยังไงทรงยังไงให้มัน
ค่ะ อือฮึ อืม
in trend minimal คืออะไร
อือฮึ
จับผ้าแบบไหนเลือกผ้าแบบไหนในการจัดงานเรามาเรียนรู้ทีนี้เราก็ต้องไปเรียนกับโรงเรียนจริงๆเราไปเรียนจับผ้า
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตกแต่งดอกไม้อะไรคือบีก็เลยกลายเป็นเรียนรู้หมดทีนี้ตอนที่พึ่งเด็กๆน้องๆเราก็เริ่มจะไม่ได้พึ่งละพอเราเริ่มทำเราไปเรียนรู้มาเราเป็นเองละเราก็จะเริ่มสอนเขาได้
ค่ะ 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 ก็มีทีมงานที่เข้ามาช่วยเราค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าคุณบีจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแต่งานทุกงานลงมือทำกับน้องๆทีมงานเองเลย
ทำเอง
ดึกแค่ไหนคุณบีก็อยู่กับทีมงาน
ใช่ค่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าฉากเวทีเนี่ยปีนทำเองเลยใช่ไหมคะคุณบี
ถูกต้องค่ะเวลาไปจัดเวทีสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ค่ะ
ก็จะทีมงานก็จะเป็นน้องๆกระเทยกันตัวใหญ่นะคะคุณโอแต่ว่ากลัวความสูงอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืมเราก็ช่วยด้วย
เราก็จะปีนป่ายจับผ้า
อืม คือไม่ได้คิดว่าเราเป็นหัวหน้าเราไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมีทีมงานต้องให้ลูกน้องหรือทีมงานทำเราอาจจะได้ใจเขาตรงนี้ด้วย
ไม่เลยค่ะ ใช่แล้วก็เวลาจัดงานออกนอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะเขานอนกลางดินกินกลางทรายบีไปกับเด็กๆหมดนอนอยู่ตรง ลานอเนกประสงค์ลานจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พอเวลาจัดงานนี่เราจะ ทำไว้ตั้งแต่กลางคืน
อือฮึ
ตอนเช้ามีงานเราจะไม่จัดกลางแจ้งเพราะเด็กๆร้อนค่ะ ก็จะจัดกลางคืนกันนอนที่ไหนกินยังไงเราก็จะไปด้วยกันกับเขาแล้วก็จะไม่เป็นการแบบใช้อย่างเดียวเราต้องทำด้วยถ้าเกิดเราว่าอันนั้นไม่สวยอันนี้ไม่สวยแต่เรามัวแต่ติแต่ถ้าเราเลือกที่จะทำเองและทำให้เขาเห็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อย่างนั้นก็เลยทำให้มันอาจจะได้ใจเขาด้วยว่าเราไม่ได้ถือตัวเราลุยกับเขาไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
โดนลูกค้าด่าไม่ว่าโดนลูกค้าชมอะไรเงี้ยบีก็จะเป็นหน้าด่าน
ค่ะ
ที่รับทุกเรื่องค่ะอยู่กับเขาตลอดไม่ให้เด็กๆเขาไปเผชิญความรู้สึกตรงนั้นเพียงลำพังตัวเองก็จะอยู่กับเขาค่ะ
อยู่กับเขาตลอด ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วช่วงวิกฤตที่ผ่านมาค่ะคุณบีคะโควิด
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็งานยกเลิกแล้วก็โดนเลื่อนนะคะด้วยปีที่แล้วจริงๆมันโควิดมันมี2รอบบีคิดว่ารอบแรกนี้ก็คือได้รับผลกระทบสุดๆแล้วเพราะว่างานที่เรารับจองมา
<chuckles> อือฮึ ค่ะ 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 อือฮึ
ตอนแรกๆเขาเลื่อนแต่โควิดมันไม่จบทีนี้ยกเลิก
ค่ะ อือฮึ
เกือบ 100% เลยค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าบางทีไม่รู้จะจ้างทีม organize ทำไมใช่ไหมคะเขาจัดได้แต่เล็กๆน้อยๆที่ให้จัดเขาก็ไม่ต้องมาจ้างคือจัดเองผูกข้อต่อแขนอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆก็เลยทำให้งานของการไปจัดงานอีเวนต์ข้างนอก
ค่ะ อือฮึ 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 ค่ะ
มันซบเซาแล้วมันโดน cancel ไปเยอะ
อือฮึ มันกระทบกับธุรกิจคุณบีมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ กับธุรกิจเรา
อือฮึ
เราจะต้องดูแลทีมงานต่อ หรือว่า เขาเรียกว่าเลิกจ้างหรือว่าเราต้องดูแลเขาต่อยังไงบ้างคะคุณบีคะ
ของบีนี้มันถามว่ากระทบไหมบีคิดว่ากระทบ 100% เลยนะคะ
ค่ะ
กับผลของโควิด
ค่ะ
ที่เข้ามาทั้งสองรอบนี้ แต่บีไม่เลือกที่จะปิดร้านหรือว่ายกเลิกการจ้างงานไม่เลือกแบบนั้นแต่เลือกที่จะว่าจะทำยังไงในช่วงที่มันประสบปัญหาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงให้มันมีเงิน
อือฮึ
พอที่จะหล่อเลี้ยงทุกคนและธุรกิจเราไปต่อได้
อือฮึ
ตอนรอบแรกที่โดนยกเลิก cancel งานมาในเรื่องที่จัดงานไม่ได้
ค่ะ
ก็มามองว่าเอ๊ะมีเด็กๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ร้านหรือว่าน้องๆที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจะทำยังไงที่จะให้เขามีรายได้และมีงานทำ
ค่ะ
บีก็เลยคิดว่าตอนนี้ตอนที่โควิดเนี่ยที่เขาหยุดทุกอย่างหยุดจัดงานหยุดโน้นหยุดนี้มันมี
ค่ะ
รายการหลายอย่างที่เขาไม่ให้เปิดให้บริการ
ค่ะ
บีก็ว่าตอนนี้มันมีออนไลน์
ค่ะ
ที่เข้ามาแล้วได้ประโยชน์คือคนจะเริ่มสั่งของออนไลน์มากขึ้นเพราะคนออกนอกบ้านไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะออนไลน์ก็เข้ามา ใช้ในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็สั่งกันใช่ไหมคะฟู้ดแพนด้า
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มาเยอะกันเลยบีก็เลยเห็นเขาสั่งของกันเยอะก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเรามารับออเดอร์ในการสั่งของพวกนี้ไหม
อือฮึ
ในตอนที่เราไม่ได้เปิด ไม่ได้มีเงินในเรื่องของการทำธุรกิจ wedding เข้ามาเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เข้ามาใช้บริการในช่วงนี้แต่เรามารับสินค้าออนไลน์ดีไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ก็เลยมองตัวนี้เข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือธุรกิจของตัวเองแล้วก็น้องๆทีมงานด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เลย
ค่ะ
ทำให้มานั่งคิดอีกธุรกิจขึ้นมาในช่วงโควิดค่ะ